น่าช่วยเขาโปรโมทแบบร้านเขาคนเยอะ
หรออ่ะวันนี้นะคะเราได้อภินันทนาการจากครูไดค่ะ
อ๋อ
<laughs> ครูไดพามากินโตเกียวย่านดังแถวพี่ไดระวังรถ
ห้วย
ห้วยขวง
ห้วยนี
ห้วยนีค่ะแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมค่ะ นางแนะนำคือเขาก็มีหลายไส้อะเนาะแต่ว่าเขาขายแปดชิ้นห้าสิบบาทใช่ไหมคะครูไดโอเค
แปดชิ้นห้าสิบบาท
แล้วมันก็จะมีเนี่ยค่ะ เมื่อกี้กินเข้าไปคำนึงก็เลยนึกถึงแบบเฮ้ย อะลงซะหน่อย อันแรกนะคะเป็นกะเพรา อะไรนะกะเพราไส้อั่ว อืม
ยังไงพูดมา
<laughs> อืมพี่ไดค่ะ
ครับ
มัน มัน
มันอร่อยก็พูดมา
มันมันก็อร่อยนะคือไส้อั่วเขาก็คืออร่อย
คือเขาจะบอกว่าร้านเนี้ย
อืม
ข้อดีของเขาคืออะไรรู้ปะ
คือ
แป้งเขาอะ
ละมุน
ละมุนมาก
ละมุนมากต่อไปนะคะไม่รู้ว่าจะโดนไส้อะไรนะคะ
ละมุน อืม เสียงไป
อย่างไปคือสั่งมาแปดไส้เลยค่ะท่านผู้ชมไม่เคยกินอันนี้ น่าจะเป็นกะเพราหมูสับธรรมดาไม่น่าจะเป็นกะเพราอะไรอย่างอื่น อืม กะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะคุณยาย
อ่ะกะเพราหมูสับไข่ดาวไข่นกกระทา
ก็นั่นแหละหมูสับไข่ดาว
เออ หมูสับไข่ดาวก็คือ basic เลย
คือ
ทั่วไป
ไม่ทั่วไปนะ คือแป้งมันไม่ได้หนา
คือไส้อะทั่วไปเว้ย
อ๋อ
แต่ร้านเนี้ยรสชาติอะมันไม่ทั่วไป
อืม อืม
มันอร่อยแบบ peak มันเป็นโตเกียวที่ peak ที่สุดตั้งแต่เคยกินโตเกียว
จริงเหรอคะ
บนโลกใบนี้มาอันนี้อันนี้ต้องบอกได้เพราะว่าเป็นคนที่ชิมโตเกียว
อือหือ
ทุกเกือบจะทุกร้านบนโลกใบนี้แล้ว
เพราะว่าครูไดเป็นคนที่
ชอบกินโตเกียวมาก
ง่ายๆ
<laughs>
Wow.
<laughs> เป็นคนง่ายๆ
เออ
เออง่ายๆแต่
กินหมดกินหมดแล้วโตเกียวไต้หวันโตเกียวโตเกียว ที่ ฮ่องกงก็เคยไปกินแล้ว
ค่ะ
จืด
อ่ะ คนข้ามถนนแม่ โอเคต่อไปไส้อันนี้น่าจะเป็นเบสิกธรรมดาไส้เค็มนะคะหมูสับหมูสับอะไรนะฮอทดอก
อ่านี่ก็ basic เหมือนกัน
อืม อืม
เครื่องก็ถึงไหม
อืม
ใช่ไหม
เฮ้ยถือว่าเครื่องแน่นนะ
มาก
ชิ้นก็ใหญ่ด้วยนะคะท่านผู้ชมแปดชิ้นห้าสิบบาทมันตกชิ้นเท่าไหร่คะคุณได
แปดชิ้นห้าสิบบาทตกชิ้นละประมาณหกบาท
หก
กว่ากว่า
หกห้า สามสิบหกสามหก
หกบาทยี่สิบห้าสตางค์
หกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปด ชิ้นละแปดบาทเออไม่ใช่
เออ
ชิ้นละหกบาทใช่
ชิ้นละหกบาทยี่สิบห้าสตางค์
อ๋อ เรากินกันบนรถเลยค่ะท่านผู้ชม นี่คือไฟแบบไม่ได้เปิดนะ เปิดแค่ไฟแบบอ่านหนังสือ อร่อย
มาก
อืมถือว่าโอเค ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วค่ะต่อไป อันนี้เป็น หมูหยองพริกเผาค่ะท่านผู้ชม
อ่ะหมูหยองพริกเผาก็ก็เกือบจะ basic แต่บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มี
อ่ะชิม อืม อืม
เป็นไงแม่
อันนี้อร่อย
ใช่ไหม
อืมนี่คือได้หมูหยองเบ
ตาบอกว่า
เบคอน
นี่เป็นคนไม่กิน น้ำพริกเผาเลยกับโตเกียวแต่ต้องยอมกินร้านนี้
เออ อืม
เพราะมันพีคมากมันแบบมันอร่อยแบบ เออมันละมุนแบบละมุนลิ้นแบบสุดอ่ะ
คือได้คือได้
ได้คือได้
อืม
ได้คือได้จบคือจบแล้วก็จบที่ร้านนี้จริงๆจะบอกว่าบางครั้งอ่ะมาห้วยขวางไม่ได้จะมาซื้ออะไรนะ
ได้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 อยู่ ว่า มาซื้อโตเกียว
ขับรถมาซื้อโตเกียวอย่างเดียวเท่านั้น
จาก จาก
จากรัชโยธิน
โอ้โหมาห้วยขวาง
เออเพื่อมาซื้อโตเกียว
อ่ะ ใช่ค่ะต่อไปนะคะอันนี้คือจำไส้ไม่ได้มันมีโบโลน่าด้วยหมูสับคืออะไรไม่รู้
แปดชิ้น
อืม อันนี้คือดีอีกแล้วคุณได มันเข้ากันมากเลยค่ะกับไข่ แล้วก็เหมือนได้กลิ่นซอสกับพริกไทยด้วยอ่ะ
อ่ะถูกเพราะว่าจะบอกว่าร้านเนี้ยนอกจากแป้งเขาจะละมุนลิ้นแล้วอะเครื่องเขาถึงมาก
อือฮึ อืมแต่มันได้กลิ่นหมดเลยอ่ะ
เขาใส่เขาใส่เครื่องพอดีหมด
มันได้กลิ่นทุกอย่างอ่ะ
ใช่ แล้ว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 ลูกค้านะสามารถจะสั่งกรอบสั่งนุ่มสั่งกรอบนอกนุ่มในได้หมด
หรอ
สารพัด
อืม อีกอันนึงมันติดอะค่ะคุณได
กูว่าหมด หมดก่อนถึงบ้านแน่นอนชัวร์
อืมไส้กรอกคือใหญ่มากอ่ะ
เออไส้กรอกเขาเบ้งๆเลยอ่ะ
อืม
พีคๆอ่ะบอกเลย
คือถ้าที่อื่นก็สิบบาทเลยนะ
ไส้กรอกเขาพีค
อืม
รู้แต่คิดหกบาทถูกไปไหนอ่ะ
อืม
แล้วเครื่องเยอะ
เครื่องเยอะมาก
แล้วแป้งนุ่ม
อืม
โตเกียวบางร้านที่ขายกันทั่วไปเดี๋ยวนี้แป้งแป้งบางแป้งบางจนนึกว่ากินขนมเบื้อง
แป้งเยอะ ใช่แล้วก็แป้งเยอะด้วยเนาะ
อ่าแต่อันนี้คือแป้งนุ่มหนา
พอดีไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ทุกอย่างมันพอดีไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรล้นไม่มีอะไรเกิน
อืม แต่ไส้ล้นคือแน่นมาก
อาจจะไส้ล้นจริงแต่แต่ล้นแต่ล้นแล้วดูไม่เลี่ยนนะเพราะบางร้านอ่ะให้ไส้เยอะจนแบบจนแบบกูไม่ได้อยากกินไส้ขนาดนั้นนึกออกปะ
อืมอร่อย ใช่ เออ
เออ
อ่ะ ผ่านไปแล้วห้าอันคุณ
จากแปด เหลือ top three อะ
อ่ะท็อปที่เป็นของหวานแล้ว
top three คราวนี้เราแบบจากคาวเรามากินหวานกันบ้างนะ
อ่ะ ว่าโปรแกรมลดความอ้วนหมดแล้ว
อ่ะเจอไส้อะไรก่อนเดี๋ยวจะแนะนำทีละไส้
อันนี้น่าจะเป็นหุ้ยเผือกมะพร้าวที่คุณได้นำเสนอค่ะ
ถูกต้องอันนี้คือพีคสุดในบรรดาในบรรดาทุกไส้ของไส้หวานเพราะจะบอกว่านี่เป็นคนกิน โตเกียวไส้เผือกมาหลายที่มากแล้วก็บางเจ้าเขาไม่กล้าทำเพราะว่าเผือกมันเป็นอะไรที่ทำยากแล้วก็เคยถามเจ้าเนี้ยถึงกรรมวิธีในการทำ
ค่ะ อ่ะฮะ
เขาบอกว่าเผือกเป็นไส้ที่ทำยากที่สุด
ค่ะ
แต่เขาก็สามารถทำออกมาได้สุดก็คือมงลงมากเผือก
อือฮึ
เผือกร้านนี้คือ the best of the best ของโตเกียวไส้เผือก
อืม ท่านผู้ชมคะ มันแทบจะไม่มีแป้งเลยอะ
อ่ะถูก
ชิ้นเนื้อเผือกหอมแน่นมาก
ล้วนๆแน่นๆจุก
หอม อืมคุณผู้ชมคะ เห็นไหมอ่ะบนรถคืออดใจไม่ได้ต้องกินอ่ะ
ๆแล้วพอมาพอมาใส่ที่มันเป็น texture ที่มันเป็นมะพร้าวเข้าไปเนาะ
อืม
มันเข้ากันแบบ
มันมีความกรุบของมะพร้าว
ขั้นสุด
คือปกติอะค่ะ เผือกมะพร้าวคือกินคู่กันอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าเอามาใส่ในโตเกียวแล้วมันจะกินได้ละมุนขนาดนี้
ถูก เพราะว่าหนึ่งมะพร้าวมันมีความหอมความมันแล้วก็รสชาติมันไม่ได้แบบหวานหรือว่า
อือฮึ
หรือว่าแบบไปทางใดทางหนึ่งอ่ะมันจะออกจืดๆนิดนึงพอมาตัดกับเผือกที่มันรสชาติไม่หวานมากอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
มันได้มากมันละมุนมาก
อืมไม่หวานมากจริง
มันเข้ากันมาก
เข้ากันมากต่อไป ที่ครูได้นำเสนอคือคัสตาร์ดใช่ไหม
อ่ะเป็นครีมคัสตาร์ด
ไม่ใช่แล้วอันนี้ฝอยทองค่ะครูได
อ่ะครีมคัสตาร์ดฝอยทองอันเนี้ยฝอยทองก็จะหวานคัสตาร์ดก็จะหวานถ้าคนไม่ชอบกินหวานไม่แนะนำเพราะว่ามันอาจจะ ค่อนข้างหวานไปนิดนึงแต่สำหรับนี่ <laughs> นี่ว่าอร่อย
เฮ้ยไม่หวานนะ
อ่าถูก
คือมันเป็นไส้หวานที่ลงตัว
หมด
เลยแหละ
หมดแล้วเหรอแม่
หมด <laughs>
หมดแล้วว่าแม่
อืมอืมถือว่า หอมนะ
ฝอยทองหอม
อืม
คัสตาร์ดหอมใช้ไข่ดีใช้ครีมดี
ใช่คือไข่กลิ่นอุ้ยแต่อันนี้คือไส้ทะลักมากท่านผู้ชม
อันนี้คือไส้คัสตาร์ดครีมกับมะพร้าวอันนี้ก็คือเลิศเพราะว่าความหวานของคัสตาร์ดตัดกับมะพร้าวที่แบบหอมๆแบบ
คัสตาร์ดมะพร้าว อืม ได้ลงตัวมาก
พีค
อืมชิม
พูดแล้วหิวเลย แต่ซื้อมาอยู่ข้างหลัง
อืม
ให้คนที่ไม่เคยกินชิมก่อน
อืม อืม นาดาว่า
เกิด เกิดและเจิดสุด
นาดาว่าอันนี้นะคะคือแบบ อืม สำหรับนาดามันเหมือนไอ้นั่นอะ เหมือนอะไรวะ นึกไม่ออกอะ
ฉันรู้
เหมือนอะไร
ขนมถังแตก
เออใช่
ขนมถังทองอ่ะ
เหมือนใช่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 ค่ะท่านผู้ชมมันเป็น texture คล้ายๆกันเนาะ
อ่า
กลิ่นมันคล้ายๆกันแต่แล้วมันมีมะพร้าวมาด้วยไง
อ่าถูก
ผสมกับกลิ่นแป้งกลิ่นคัสตาร์ดถือว่า อืม
นุ่ม
ได้อยู่
ละมุน
อือฮึ อ่ะ เอาเป็นว่าสวยหลุดมุดร้านกินวันนี้มีชื่อร้านไหมคะ
ชื่อร้านอะไรวะ มากินแบบเป็นเป็นปีๆแล้วก็ไม่ได้ถามชื่อร้าน
ชื่อร้านอะไรคะ
เดี๋ยวใส่ contact ให้ใน ในโพสต์
ใต้คลิปเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปใส่ contact แล้วก็ใส่เบอร์ติดต่อให้ในโพสต์
มีเบอร์ด้วย
ใช่
โอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ